สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในรายการคนอวดเขียวนะฮะ ข้างๆผมนี้ยินดีต้อนรับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเอมิลี่ยานทิพย์หน่อยครับ ท่านผู้ชมน่าจะได้ชมกันไปแล้วนะฮะสำหรับการพาทัวร์โรงพยาบาลบ้าแห่งนี้ คุณเอมิลี่ครับ ทำไมถึงเลือกสถานที่แห่งนี้มาให้ผมยืนสัมภาษณ์ครับ ก็ที่ห้องน้ำแห่งนี้นะคะ ตอนที่อิฉันพาไปดูเมื่อคลิปที่แล้ว น่าจะจำกันได้นะคะ ห้องน้ำตรงนั้น มีเสียงคนเคาะประตูอยู่ อิฉันเลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ อ่ะ ว่ามาเลยครับ คือว่าอย่างนี้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยที่อิฉันเข้ากะอยู่ มีผู้ป่วยคนนึงค่ะ คือเขาเป็นคนที่แบบร่าเริงมาก อารมณ์ดีตลอดทั้งวัน วันนั้นเขามาติดอยู่ในห้องน้ำตรงนี้ครึ่งวันค่ะ ตั้งแต่เที่ยงจนถึงตอนเย็น พาลงมาเจอก็เลยเปิดประตูออกมา หลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะ เขาได้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะ จากคนที่ร่าเริงยิ้มแย้มทั้งวัน กลายเป็นคนที่เงียบขรึมไม่พูดกับใคร อ้าวตรงนี้ก็เป็นโรงพยาบาลนะฮะ ก็น่าจะรู้สาเหตุว่าเขาเป็นเพราะอะไรครับ ก็ห้องน้ำตรงนั้นมันเป็นส้วมซึมนะคะ เอาละฮะ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตเกี่ยวกับส้วมซึม เอ้ย skin ใหม่ แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่หน่อยละกันนะครับ เพราะว่าสองคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะฮะ คุณเอมิลี่ยานทิพย์ของเราได้พาไปทัวร์โรงพยาบาลแห่งนี้กันแล้วนะครับ พาไปดูมุมต่างๆนะครับ มีความลับซ่อนอยู่นะฮะ มีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่มากมายเลยนะฮะด่านนี้ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมดูย้อนหลังกันด้วยนะครับ เรื่องแรกนะฮะ เป็นเรื่องของ skin นะครับ เป็น skin ที่คิดว่าน่าจะมาต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงนะครับ เป็น skin ของใครไม่ได้เลยนะฮะ ตรุษจีนนี้ก็ต้องเป็นของแฝดขาวดำ Black and White นะครับ เพิ่งจะได้สี่แยกไฟแดงไปนะฮะ ตอนนี้ได้ skin ตรุษจีนมาอีกนะครับ แต่ว่าก็เหมาะกับเขาทั้งคู่นะครับ เพราะว่าเป็น skin ที่คล้ายๆเป็นจอมยุทธหนังจีนนะครับ เป็นแฝดขาวแฝดดำใส่เสื้อเหมือนเป็นเจ้ายุทธจักรนะครับ เป็นจอมยุทธในหนังจีนเลย ยังไม่มีภาพของตัวอย่างที่เป็นใน gameplay นะครับ มีแค่โปสเตอร์มาโปรโมท แต่แค่เห็นแล้วก็อีกแล้วครับ <laughs> เกลืออีกแล้ว ไม่แน่นะครับ ยังไม่รู้เลยว่าเป็น skin ที่ต้องซื้อหรือว่า skin เปิดกาชานะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะฮะ สัตว์เลี้ยงที่เป็นหมาแมวก็มีไปแล้วนะครับ สัตว์เลี้ยงที่เป็น hunter มินิเกชา มินิแจ็คก็มีไปแล้ว อันนี้ครับมาใหม่ฮะ แหวกแนวอีกแล้ว เป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็นวิญญาณนะฮะ วิญญาณของรากไม้นะครับ ของกิ่งไม้ คอยบินตามหลอกหลอนเรา เออมาแหวกแนวครับอันนี้ จากภาพตัวอย่างที่เห็นนะฮะก็เป็นภาพในห้องแต่งตัวนะครับห้องลองชุดก็มันน่ารักไหมอะ จะเรียกว่าน่ารักก็ก็มันแล้วแต่สไตล์คนหรือเปล่าเป็นดวงวิญญาณนะฮะของกิ่งไม้รากไม้คอยบินตามเวลาที่เราแบบเล่นเกมอยู่ เอาละฮะนี่ก็เป็นอัปเดตสั้นๆนะฮะเกี่ยวกับ skin แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับไงก็ขอบคุณอาจารย์เอมิลี่ยานทิพย์ด้วยนะฮะที่พามาทัวร์โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับก็อย่าลืมไปดูคลิปของอาจารย์กันด้วยนะฮะสองคลิปที่แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับผม